นี่ นี่ไงมาแล้ว นี่นี่นี่ โคตรเท่
Resurgence. Stay alive to keep your squad in the fight.
เดี๋ยว
โอ้มีคนดิ่งไปแล้วตองโฮ2 3ตัว4ตัว
ที่จะกลับไปดักเลย
น่าจะเป็นตีคนด้วย
ยังมาเต็มเลยเนี่ย
ไงเหี้ย
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
มาเต็มเลย
เฮ้ยสไน2ก็บอกเลยเหรอใจเย็นไอ้หนุ่ม
ไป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 
กูถือ LMG 2 กระบอก
ไปหอ
เชี่ยบอทเพียบเลย
ยาวเยอะแยะไปหมดเลย
You have reinforcements inbound.
ใจเย็นนะพี่ชาย ตอนแรกมันมีลงมาตั้งเยอะไปไหนหมดวะอย่าบอกนะลงไปแคมป์ข้างล่างแล้ว
Target down.
ไปไป ไปไป
Marking the rest of them.
เก็บการ์ดด้วย
Fuck you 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 you
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting. Marks remaining operators from that squad.
ไป
Hunt them down.
Fuck you fuck you fuck you
<laughs>
ที่โดดไป
LDR awaiting targeting data.
เพื่อความรวดเร็ว ในการทำงาน
Your squad mate is redeploying. Well done. Loadout drop headed your way. You've got a loadout drop inbound.
แอร์ไตมา
ไปมา
Incoming LDDR.
ปิดตู้ไว้ก่อน
Enemy dropping into the AR.
บาด ม่วงจ้าบาดม่วงจ้าบาดม่วง
ของผมขาวโพลนมาเลย
โอ้ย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 
ใครยังไม่เก็บสเปรย์อ๋อมาร์คแน่เลย
Sniper อยู่ตึกนู้น
Some of your squad is outside the safe zone.
ตรงที่ฉันลง mortar ใส่
เอาบัตรม่วงไปขายมาเดี๋ยวจะตายห่า
Let's go
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮียโอ้โห
ได้หนึ่งได้หนึ่ง
คุยอะไรของมึงวะเร็วจริง
Squad mates back on.
เฮีย
ได้สอง สามตัว
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
ตกใจ
น่าจะไอสองตัวท้ายนี่น่าจะบอท
You've made it to the top 10. Mark remaining operators from that squad. Hunt them down.
บอทเหรอฝีมือพอๆกับเอเลยนะ
ไอ ตัวแรกอะคน ไอตัวสุดสองตัวสุดท้ายอะน่าจะบอท
มาติดบูลลี่อีกแล้ว
<laughs>
ซีนายซีนาย
วงมาแล้ววงจะตีนาอยู่แล้วแหละใครวะสีฟ้า
Enemy destroyed.
เดี๋ยว ปืนแป๊บ
Use your tac map to hunt down the rest of them.
ขอคุ้มกันหน่อยดิมีบอทตุยตูดสะดุ้งตูดผม
บอทไม่มีหรอกตรงนั้นแหละตรงเนี้ยมีคนดักป้อมปืนเนี่ย
Loadout drop headed your way. Good kill.
มาเร็วๆอ้าวมันอีเวนต์เราทำเสร็จไปแล้วแม่งยังมีขึ้นให้เก็บ
Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
มันขึ้นตลอดแหละถึงได้บอกผมเริ่มรำคาญเสียงมันแล้ว
อยู่ ตอนไหนมันยิงกูมาจากไหนวะปิ้วปิ้วอยู่เนี่ย
โอ้ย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 
อะไรอะโดนอะไรอะ
Confirmed. We've located the rest of them.
โดนบอทสะ ดุ้งตูด
อ้าวมีด้วยเหรอ
ตัดมาดิมามามา
ว่าไม่ใช่บอลหรอมั้งได้ยัง
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยไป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 
Target down. Marking the rest of them.
โดนบอทกระดุยตูด
ไอ้เหี้ยกำลังเพลินๆ
ไปซีซีหรือว่าไงซีซีดีกว่าวงเข้าซีซี
ไหนก็ได้จ้า
Got 10 squads active in the field.
ซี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 
ซีซีดีกว่านะ
ไอ้เหี้ยเก็บผิดเก็บถูกจะเหินนะเก็บนู่นเก็บนี่มั่วไอ้กู
ปวดขี้ว่ะจบตอนนี้ขี้อ่ะขี้ไม่ไหวแล้วขนลุกขน ชัน
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
ขนลุกของช่างแปรหมอเลยที่จะแตก
Confirmed. Located the rest.
แล้วอ้าวโดนไอ้
Mark remaining operators from that squad.
สัตว์ ตายเลย
Hunt them down.
ทำไมกูโหดอย่างนี้วะ
มีคนอยู่ทีซี
มีข้างล่างก็มี
มี
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
มีนะมีนะ
Get hunting.
เองอยู่
Target down. Marking the rest of them.
ลงมาลงแล้วลงมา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 
ฉันกำลังวิ่งไปซีซี โนเนียโนเนีย
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
ตายหมดปะ
Enemy soldier incoming.
นี่มีตัวหนึ่งฟักทองนะตรงบันได
Mark remaining operators from that squad.
เฮ้ยระวังระเบิด
Hunt them down.
เอาตูดแดกเลยแล้วกันไอสัตว์ ระวังนะมันมีรถอยู่ข้างซี ซีนะเอ
Target down. Marking the rest of them.
ลองตัวฟักทองลองตัวฟักทอง
โอ้กระตุกกระตุก
ตัดหมดแม็กไม่ตายไม่โดน
Kill confirmed. Located the rest of them.
โอ้ยขนลุกไอ้เหี้ยขี้ ทำไมกูต้องมาปวดขี้ตอนกูเล่นเกมตลอดเลยวะ
Enemies are dropping into the area.
ทั้งวันไม่ปวดไอ้เหี้ย
Watch the sky.
เจอกูแน่ปกคลิปกูปวดขี้
<laughs>
<laughs>
อ้าวแม่งถ่ายคลิปอยู่เหรอ หายแล้ว
จะชื่อคลิปแล้วเนี่ย
ได้ชื่อคลิปแล้ว
พอสปวดขี้
นะกูก็ปวดตอน
จะเกิดอะไร
แท็ก
เล่นเกมตลอดเลย
ขึ้นเมื่อเพื่อนปวดขี้ตอนเล่นเกม
ขนลุกขนชัน มันตื่นเต้นขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน ไอ้พีทีไทเปอร์ยิงมาจากคุกมั้ง
ไม่ตาย
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
เฮ้ย คุกอยู่นี่
Get hunting.
นายปุ้ยนายปุ้ย
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
เฮ้ยมึง ใครเนี่ย ไอโอ๊ตเด็กวัด เฮ้ยมึงก็ แม่นเกิน
Picking you up loud and clear.
ไอ้เหี้ย
On the loud.
โผล่ปุ๊บโดนปั๊บ
Marks remaining operators from that squad. Hunt them down.
แปลก
Target down. Marking the rest of them.
Let's go.
Enemy UAV overhead.
อุ้ย เหี้ยบัตรถือ sniper น่ากลัวน่ากลัว
Get ready.
ไอโอ๊ตเด็กวัด
Resurgence window is about to close.
จะตายจะตาย ตอดแค่นี้แหละแล้วกูวิ่งหนี
ล่วง ไม่ทันถึงพื้นไอ้ สัตว์
Enemy UAV is online.
กิโลนี่มันดีจริงๆเลยเฮียยิงไกลเป็นกิโล
ใส่ดอทคูณสองแล้วเขาแจ่มอ่ะยิงไกลๆเอ้ยไม่ใช่ดอท
นี่ไม่ได้ใส่เฮียอะไรเลยอะ
ใส่ red dot เอ้ยใส่
Outside the safe zone.
scope สอง
Kill
สองกับ
เออ
confirmed.
สามอ่ะ
We've located the rest of them.
ดีเลย
นี่ไม่ได้ใส่หาอะไรเลยอะเลียงเล็งเพียวๆเลย
Enemy soldier incoming.
ป่าเทพไปเลยจ้าเด็ก
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting. Fire sale's over. Adjusting prices.
ๆอ๋อโอเคเลเซอร์มันมีอะไรดีบ้างมาร์กนอกจากไฟแม่นๆช่วยที่อื่น
ฉันเล่นฉันใส่เล็งเร็ว
อ๋อมันมีผลกับการเล็งด้วยเหรอ
Enemy destroyed.
มันมีเลเซอร์ที่เพิ่มเล็งเร็วด้วย
Use your tac map to hunt down the rest.
มันทำให้เราถอนเป้าไวเวลาเราลากเป้าไม่โดน
เอ้ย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 ไอไตไอไต
แล้วก็แมนด้วย
Kill confirmed. Located the rest of them. Resurgence has closed.
คลิกซ้ายค้างแล้ว
No more second chance.
ก็คลิกขวาสลับ
Your squad mate is a most wanted target. Eliminate threats and secure supply caches to
อ๋อเวลายิงก็ถอนแล้วเล็ง ใหม่อย่างเงี้ยนะ
ใช่
reduce the time of the contract.
เออฉันก็ติดอย่างนั้นแหละยิงอยู่ชอบ ถอนมาแล้วเล็งใหม่
Your squad's in the top five.
นั่นแหละถ้าเล็งเร็วมันช่วยได้เยอะเลย แบบบางทีเราเล็งใส่มันแล้วแบบมันวิ่งเลยเป้าเราไปแล้วก็กดคลิกขวาออกแต่เรายังกดคลิกยิงค้าง อยู่
Five squads still operational in the AO. You kept your squad mate in one piece. Contract complete. You're in the top three. Don't let up now.
อืม โดนโดนโดน โดน
Get your squad to the safe zone. Leave no one behind.
ไม่ได้
ไปบ้านไหนต่อดี
ขึ้นข้างบนคุกก็มั้ง
มีอยู่นะเยอะด้วย เนี่ยแม่งลอกกูแล้ว
Precision airstrike ready for targeting.
ไม่มีปัญหา
ไอ้เหี้ยแม่งเอาสไนล่อ เฮ้ย
Hostile UAV in the
ไอ้เหี้ยทั้ง
ไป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 
area.
บนคุกทั้งข้างล่างเลยสัตว์หน้าหี
ไปไป ไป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 
หลบก่อนหลบก่อนหลบทั้งข้างล่างทั้งบนคุกเลย
เฮ้ยติดหินขึ้นไม่ได้ไอ้เหี้ย
ตัวข้างล่างดาวตัวข้างล่างดาวตายตายตาย เดี๋ยวต้น
ตัวบนคุกตัวบนคุก
บนมีข้างบนมีตัวนึงสองตัวสองตัว
สองตัวบนคุกอะ
เดี๋ยวลงแล้วอย่าขึ้นมานะอย่าขึ้นมานะอย่าขึ้นมานะ
เดี๋ยวมันก็โผล่มายิงหัวมันเลยตอนมันโผล่มา รออยู่เล็งรออยู่
ได้หนึ่งตัว
เหลือตัวเดียว อยู่ไหนอะยังอยู่ใช่ไหม
Only two left.
อยู่ ขึ้นไปรูดแม่งเลย
กูขึ้นมาแล้วกูขึ้นมาแล้ว
ตายปะ
ไอ้ sniper จากไหน
มี sniper อีกตัว นี่นี่นี่
ไหนวะ
ชาร์จ โดนยงชุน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 นี่
Mission accomplished.
ตัว สไลด์ไอ้ นี่เหรอ
All targets
ยง
ซามูไรเหรอ
eliminated.
ชุนเออยงชุน ดูทีไหมเท่ๆอย่างเงี้ยต้องเป็นกูแล้วปะ
ไม่